ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่ออยู่ไหน ลูกสาว
นี่ลูกทำตาหวานเป็นแล้วนะ
อ่ะฮึบป่ะฮึบป่ะให้พ่ออุ้มป่ะ
อ่ะตาหวานปิ๊งปิ๊งก่อนลูกตาหวานปิ๊งปิ๊งเดี๋ยวพ่ออุ้มทุจ้าก่อนให้หวัดดีก่อนอ่ะทุจ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะทำไงคะลูกเอ้ยปิ๊งปิ๊งปิ๊งตาหวานปิ๊งปิ๊ง
ลูกสาวอ่ะ อ่ะ
อ่ะตาหวานปิ๊งปิ๊งนี่พี่มองตาลูกก็ชมเขาหน่อย
ให้พ่ออุ้มป่ะ อ่ะ รู้แล้ว โอโอโอเพียงอ่ะอ่ะ
กำลังเล่นอยู่กำลังเล่น
อึบอึบอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะฮืออ่ะ
ไม่อยากแค่เล่นนะ
อุ้มป่ะ ให้พ่ออุ้มป่ะ ให้พ่ออุ้มเปล่าเฮ้ยวันนี้ไม่ให้ ติดเล่นเด้อนั่นพ่อไปนะ นั่นพ่อไปแล้วหนูไม่ให้พ่ออุ้มอ่ะ ร้องเหรอไม่ร้องด้วย พ่อไปนะ เอาไง
ทูจ้าพ่อสวยๆก่อนอ่ะทูจ้าก่อนนะทูจ้าทูจ้านี่ที่รักหนูมองมือนะทูจ้าพ่อก่อนทูจ้าทูจ้าไงคะทูจ้าทูจ้าไหมคะ
อาจุจ้างไง
อ่ะตาหวานปิ๊งปิ๊งยังไงคะลูก
อ๋อทุ
เอาทูเอารักรักพ่อรักรักอ่ะทูจ้าพ่อล่ะคะ
โอ้โห
ทุจ้ามือตรงลูก
ทูจ้ามือตรงทูจ้ามือตรงก่อน
ทุจ้ามือตรงทำไง
น้องทูจ้ามือตรงทำไงคะ ทูจ้ามือตรงไงคะอ่ะทูจ้าอ่ะอันนี้ถูกแล้วลูกอ่ะตรงตรงก่อนตาหวานอย่าเพิ่งเดี๋ยวอ่ะทูจ้ามือตรงก่อน ทูจ้ามือตรงก่อน อ่ะตาหวานปิ๊งปิ๊งให้พ่อดูอ่ะตาหวานปิ๊งปิ๊งไงตาหวานปิ๊งปิ๊งยังไงนะพ่อจ๋ามาเนี่ยพ่อจ๋ามาเนี่ยในตาหวานปิ๊งปิ๊งอย่างเงี้ย เนี่ยดูตาหวานปิ๊งปิ๊งก่อน
อ่ะพ่ออุ้มป่ะให้พ่ออุ้มป่ะ
ไอ้
ไปป่ะ เอาไม่เอาไว้วันนี้ อ่ะอุ้มป่ะให้อุ้มป่ะ ไปป่ะฮึอ่ะ
เออทุจ้า
อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะฮือ
น่ะน้องทุจ้าแล้วบอกว่าพ่ออย่ามายุ่งกับหนูอย่างงี้เปล่า
โอ้เป็นไงบ้างลูกขา
น่ะเห็นไหมหนูอุตส่าห์ทุจ้าแล้วไม่ให้พ่ออุ้มอ่ะ
ครับ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกคิดถึงพ่อ
หรอ คิดถึงพ่ออ๋อโอเคค่ะ
จ้าจ้าลูกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขิงแม่ตลอดอะ <laughs> แล้วแม่ก็ขิงพ่อตลอดอ่ะ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างทำตาหวานให้ใครอ่ะ ฮะเรารู้เหรอตาหวานมันเป็นไงลูก วันนี้รู้ไหมใครเอาของมาให้รู้ป่ะ กันเพิ่งโทรบอก พี่อ่ะ ไม่รู้จักเขาแต่รู้ว่าเขาอ่ะเขาเปิดเมสอ่ะเขาเป็นคนที่ว่าสวยมากวะ แล้วก็ถามว่าเขาเป็นใครรู้ไหม พี่บอกไม่รู้สักพักเขาก็เริ่มเปิดเผยว่าเขาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี สาธารณสุข
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า การน่ารักมาก
อ๋อ
และพี่ก็บอกว่าผมก็รักพี่ธนกิจก็พี่ธนกิจก็น่ารักมาก
พี่ธนกิจ
พี่ธนกิจไง สุดท้ายเขาคือใครรู้ไหมการโทรมาบอกพี่ แม่ผัวชมพู่อารยา
อืม
อ๋อเหรอ
คนที่มา
อันผาดนั่นนะ
คนที่มาเมื่อกี้ไง
จริงเหรอ
ที่เขาออก
การโทรมาบอกพี่ไม่รู้จักเลยเพราะว่าพี่ไม่ได้
อืม
ดูไอ้วงการบันเทิงแต่ว่าแม่เขาเนี่ย แม่ผัวเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
แต่เขาคอยช่วยเหลือแบบใครที่แบบอันนี้นะ
เขามาที่เนี่ย2 ครั้งแล้ว
อ๋อจริงดิ
เขาบอกว่าครั้งแรกเขาไม่เจอหมอปลาแต่วันนี้เขามาแล้วเขาเจอ
อื ม ไลฟ์สด
ที่ที่ออกไปอ่ะ
พอ เขาเจอปั๊บ เขาก็ถาม1 2 3อะแต่ว่า เขาอะ ต้องรีบไปทำบุญต่อ กันบอกว่า
อืม
ทำบุญเยอะมากและกันก็บอกว่า ถ้าอยากจะทำช่วยเหลือคนอะมาที่บ้านพี่หมอปลาเลย
อืม
ทีแรกไม่รู้นะว่าเขาคือใคร
ค่ะ
ก็พักกันโทรมาบอกเจอแล้วกัน
อืม
แล้วถามว่ากันเขาคือใครอะแต่เขาสวยมากเลยนะเขาเปิดแมสให้ดูอะ
อืมอืม ค่ะ
สวยมาก
เขาสวยเขาสวย
สวยมากเลยหนู
เขาสวย
กันว่านั่นแหละแม่ผัว
อ
ชมพู่อารืยา
ม
โอ้โหสวยมากหนู
วันนี้ที่มาบ้านเราคือแม่ของแม่สามีของคุณชมพู่
แม่พ่อน็อต
อารยา
แม่
แม่
แม่คุณน็อต
อืม
พ่อน็อตแม่
แม่
ใช
คุณน็อต
ของ
่
อืม
สวยมากหนูถ้าหนูเห็นเนี่ย
เหรอ
ขอดูน้อง
แต่หนูตามข่าวเขาชอบช่วยเหลือ
ชอบ
เขาชอบช่วย
ชอบ
ทำบุญ
คน
ทำบุญ
อ๋อแล้วนี่มาบ้านเราสองรอบ
วันนี้มา2รอบแล้วเอาแพมเพิร์สเอาของมาให้ที่นี่ แล้วก็เหมาของไปเจออันนั้นคือไม่พูดต่อ
เลี้ยงคน กอย่า ทำตาหวานปิ๊งปิ๊งยังไงคะลูก
ฟังนะฟัง
อ๋อไลฟ์เหรอ
เขาคุยกันฟังนะ
ไม่ ไลฟ์กอย่า
หนูไรเหรอ
พรุ่ง
ไลฟ์ค่ะ
อ้าว
นี้ขวบเลยนะ
โอ้ยเนยพรุ่งนี้ขวบนี้ทำไงคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปทำบุญ
พรุ่งนี้ก็ Happy Birthday to you
แต่
ลุงต๋องเอาเค้กครึ่งลุงต๋องเอาเค้กครึ่งเลยนะ
อะตาหวานปิ๊งปิ๊งกันเลย อะตาตา
ลุงต๋องเอาเค้กครึ่งเลย
ได้ไม่ได้
ที่ตกลงกันไว้
NGT หลุดดูหน้า NGT ไม่มีแบบหลุด
เอาออกทำไมอ่ะ
หลุดหลุดน้องดึง
เหรอ
ค่ะ
ไม่ทำไมอยู่กับพ่อทำไมอยู่กับพ่อไม่เหมือนอยู่กับพวกเราเลยอะ
ตอนกี่โมงอ่ะ
แต่เขามีความสุข
นิ่ง
ฮะ
อ่ะแปลกไหมเจี๊ยบเมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วเป็นไงเต้นเด็ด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 
เออ
ก็นี่ไงน้องถึงร้องไม่ให้พ่ออุ้มไงขอร้องแล้วขอร้องพ่ออย่าอุ้ม
เอาง่ายๆเลยเมื่อกี้ก่อนผมมานะเขาโชว์
ไม่เหมือนอยู่พวกเราเลยเมื่อกี้เนี้ย
ว่าลูกเขาทำปากเขาทำตายิบยิบทำตาหวานสวัสดี1
สวัสดีคุณวัสนา
2 3 ก็งงอยู่
ไม่เหมือนอยู่กับลุงต๋องเลย
เฮ้ยก็งงนะเมื่อกี้
กับพ่อเรียบร้อย
เรียกป่นปี้ไม่มาแต่พอ
น้องเอ้ย
อุ้มปั๊บเหมือน
น้องตาหวานปิ๊งปิ๊งกันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
กลับมานั่งที่เดิมไหมคะหนู
ปิ๊งปิ๊งที่เดิมจะศักดิ์สิทธิ์ที่บนเตียง
ทำไมอยู่กับพ่อทำไมอยู่กับพ่อเรียบร้อยจังเลยอะ
นะแปลกคน
หนูไป
คนละคนเลยคนละคนอยู่เมื่อกี้เลย
ผม พี่ใช้คาถาทำกับลูก
ฮะหนู
เขามีเวท
โอ้
อ๋อ
มนต์
โห ไม่รู้จักใครด้วยและอีกอย่างที่สำคัญไม่รู้จักใครเลยถ้า
แปลกไหมแป้งแปลกไหม
นี
อยู่พ่อไม่รู้จักใคร่แล้ว
แม่ดีมบอกว่าใส่ชุดสวยเลยชุดของแม่ดีมป่ะนี่
เรียบร้อยสุด อยู่กับพ่อนี่เรียบร้อยสุด
ที่สำคัญอยู่กับพ่อไม่รู้จักใครแล้ว
นี่แม่ดีมคุณัญญ
ไม่รู้จักใครจริงๆด้วย
เขาถา
า
มว่า
เสียงลุงต๋อง
รู้จักเขาไหมผมไม่ได้ติดตามข่าวทางพวกนี้เลย สักพักว่าเขาเป็นผู้ช่วยท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านสมศักดิ์พี่ก็บอกว่า อ๋อเขาก็บอกว่าเพิ่งกินข้าวกับกันมาบอกกันน่ารักมากน้องกันเป็นคนเขาก็ชมกันว่ากันดีมากแล้วพี่บอกว่า
ค่ะ
ถ้าอยู่กระทรวงสาธารณสุขพี่ก็บอกว่าพี่ธนกิจก็น่ารักเพราะพี่ธนกิจอะ อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
อื
แกบอกว่านั่นแหละ
ม
น่ารักและเป็นลูกบุญธรรมแกด้วย
อ๋อเหรอ
ทีแรกแกจะถ่ายรูปอะแล้วส่งให้พี่ธนกิจดูมั้งแล้ว ได้ถ่ายนะมันไม่รู้แกส่งให้พี่ธนกิจด้วยหรือเปล่า
อ่ะพริบตาพริบตาปิ๊งปิ๊งสิลูก
สักพักกันโทรมาบอกนะ
ไม่คึกเลยลูกเมื่อกี้ยังคึกอยู่เลย
ว่านั่นแหละ แม่น็อต
เดี๋ยวลงแล้วจะทำให้คึกให้ได้
แม่ผัวชมพู่ เอาใครจะมาเอาลูกบ้างอ่ะหนูอุ้มลูกไหม
แต่ได้สิอ่ะแป้ง
มันยิ้มเลยยิ้มเลยอ่ะ
อ่ะพริบตาพริบตาปิ๊ง